กล้องเลยลูกเงยหน้าขึ้นนิดนึงนะโอเคจ้ะมองกล้องเลย
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WiwaWawow TV พี่วานะคะ ก็ทุกคนเห็นพี่วาอยู่คนเดียวไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าวันนี้น้องวาวากับวีว่าไปโรงเรียนส่วนพี่วาก็ลาหยุดหนึ่งวันมาถ่ายบัตรประชาชนเย้ทุกคนรู้ไหมว่าบัตรใบนี้เป็นบัตรใบแรกในชีวิตของพี่วาเลยนะก็พี่วาก็จะนางสาวแล้วจะอายุสิบห้าทุกคนก็คือตื่นเต้นมากเลยได้ไปทำบัตรครั้งแรกก็เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยจะเป็นคนพาพี่วาไปทำบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็จะทำยังไงเป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะงั้นไปกันเลย นี่ตอนนี้นะคะพี่วาก็มาถึงห้างแล้วเราจะมาทำที่ห้างใกล้บ้านนะคะเพราะมันก็มีเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมหรือเปล่านะคะทุกคนต้องรอคิวไปกัน นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็มานั่งกินข้าวกับคุณแม่นะคะ ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาพักอยู่นะนี่ วันนี้นะเรากินเป็นผัดไทย
ไข่เส้นจันทร์
ผัดไทยเส้นจันทร์กับคุณแม่ เดี๋ยวพี่วาขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
นี่ตอนนี้พี่วาวก็จะได้ใกล้จะทำแล้วนะนี่เขากำลังถ่ายบัตรกันอยู่ คนเยอะ เดี๋ยวจะถึงคิวพี่วาวแล้ว
มองกล้องเลยนะคะ ขยับตัวไปขวานิดเดียวจ้ะแล้วนิ่งเลยกล้องเลยลูกเงยหน้าขึ้นนิดนึงนะโอเคจ้ะมองกล้องเลย หนึ่งสองสามเอาใหม่นะลูกหลับตาพอดีอีกรอบนึงนะคะ
ปิ่นตาไว้
มองกล้องเลยนะลูกหนึ่งสองสาม ยกตัวมาซ้ายนิดเดียวลูกและนิ่งเลย กลับไปขวานิดเดียวนะคะและนิ่งเลยจ้ะหนึ่งสองสาม ออกมาได้เลยจ้า
ไหน ไหนบัตร เอาออกจากซองดิ ไปใกล้ๆนะอันนี้ นี่ได้บัตรเลย
เย้ทุกคนตอนนี้นะคะพี่วาวกลับถึงบ้านแล้ว นี่พี่วาวได้บัตรประชาชนมาแล้วนะทุกคน คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเออตื่นเต้นอะไรคนอื่นเขาก็มีกันใช่ไหมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือที่วาวตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นบัตรใบแรกในชีวิตพี่วาวเลยนะเพราะว่าพี่วาวยังไม่เคยทำบัตรประชาชนมาก่อนทุกคนเนี่ยมาทำบัตรใบครั้งแรกตอนอายุสิบห้าเนี่ยทุกคนใช้นางสาวแล้ว เดี๋ยวตอนเดี๋ยวรอวากับวิว่ากลับมาจากกลับมาจากโรงเรียนนะพี่วาวจะอวดเลยเฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงป้าวากับวิว่ากลับมาแล้วเดี๋ยวรอเดินมานี่จะอวดเลย
มาแล้วกลับมาแล้วใช
ง่ายมาแล้ว นี่ว่านี่วาว่าเขามีอะไรจะอวดด้วยแหละวันนี้
่ น่ะเออวันนี้พี่ว่าหยุดเรียนไปถ่ายวาดเนี่ยเอามาดูดิ
นี่หนึ่งสองสามตันตั
โอ้
นนี
ย ไหนดูว่าดูว่า
่
โอ้ยอยากทำบ้างอ่ะ
ปะ บวาต้องรอ
แม่หนูอยากไปทำบัตรบ้าง
ได้เดี๋ยวรอโรงเรียนหยุดก่อนเออเดี๋ยวลองหยุดเดี๋ยวพาไป
รอโรงเรียนหยุดก่อนใช่ไหมปิดคริสต์มาสพาหนูไปทำด้วย
อ่าเดี๋ยวเอาน้องวีว่าไปทำด้วยน้องวีว่าเจ็ดขวบ
เพราะว่าเจ็ดขวบแล้ว
เย
โหบัตรว่าก็เป็นรูปแบบเด็กๆเลยดิ
้ ใช่เดี๋ยวเราทำอีกทีก็สิบห้า
อ่าด้วย
อันนี้คือพี่วาต้องไปทำก่อนคนอื่นนะคะเพราะว่าพี่วาอ่ะต้องใช้สมัครสอบม สี่ เขาจะเอาบัตรประชาชนของพี่วาเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปถ่ายบัตรแล้วก็ถ่ายเอกสารส่งให้โรงเรียน
ทุกคนแล้วมีใครบ้างที่แบบยังไม่ได้ทำบัตรเหมือนเรานะคะแล้วเพิ่งมาทำตอนอายุสิบห้าของพี่วาวหรือว่ามีใครเนี่ยทำตั้งแบบเด็กๆเลยแบบเจ็ดขวบเหมือนน้องวีว่าก็คอมเมนต์มาบอกได้นะใช่
หรืออาจจะมากหรือเออใช่ใช่ใช่
คือเอาจริงปะถ้าเกิดเราไปบอกคนอื่นว่าแบบเออยังไม่ทำบัตรเลยคือเพื่อนเราอะตกใจมากเลยดิ
ใช่เพราะว่าที่โรงเรียนเพื่อนก็งงนะว่าฮะยังไม่มีบัตรประชาชนอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเราไม่มีบัตรใช่ไหมเราก็เลยใช้แบบว่าพวกศูนย์ตีบัตรแทนนะคะ
สูจิบัตรงั้นก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่อง WiwaWawow TV วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
ที่เราเจอกันคงเป็นเพราะความบังเอิญแต่ความรู้สึกของน้องมันมากมายเหลือเกิน